เพราะว่ายายนวลต้องแทนเดี๋ยวเดี๋ยวให้คน
พี่ทำไมไม่นั่งอยู่โต๊ะเดี๋ยวเก้าอี้หาย เออ โอ้ยหลานแม่ย่างก็ย่างนำพี่น้อง มื้อนี้สิประชุมหมู่บ้านนะประชุมสหกรณ์หมู่บ้านนะคะ อ่าสมาชิกก็มาบ่ทันเบิดอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ
มานอน ลุกไวๆเนี่ย
สมาชิกมาบ่ทันเบิดอยู่จ้า ประชุมหมู่บ้านสหกรณ์นะคะหมู่บ้านสหกรณ์แสงทิพย์จ้าบ้านยายนี่เองจ้ะ สมาชิกมาบ่ทันเบิด
แปดสิบกว่าครั้งเจออยู่บ้านหนึ่งครั้งเดียวนะเพิ่งเจอ บ้าน บ้านออนไลน์
นี่ก็ขยันถ่ายคลิปจังเลย
ก็หากระโปรงแดงกางเกงในสีแดงอยู่ <laughs> หุ่นไม่
อย่าเอาไปลงนะ
หุ่นไม่ให้ก็จะเอา
มาเดี๋ยวกำลังนั่นลูกเขยยังไม่มี
อืม
ลูกเราเป็นสาววาย
เออ แม่มันก็เป็นสาวคือกัน
แม่มันก็สาววาย ซื้อเน็ตมาดูเขาไอ้นี่กันมาดูเขาจีบกัน
แม่มันก็เป็นสาวคือกัน บ่เป็นสาวแตลูกเด้ ประชุมหมู่บ้านสหกรณ์แสงทิพย์จ้าพี่น้องจ้า
อันนี้อย่าบอกนะว่าไลฟ์สดแหละ
เปล่าบ่ได้ไลฟ์สดอัดคลิป
อันไหนที่มันไม่สวยก็ตัดออกไป
ไม่ตัด
ตัดออกอากาศ
ลงไปเลย พอใจ
ตัดออกอากาศ ไม่ใช่ตัดทิ้งนะตัดออก
<laughs> ตัดออกอ๋อตัดมา ประชุมประชุมสหกรณ์แสงทิพย์จ้ายายนี่
นะ
เลื่อนนะแตกนะ แตก
นะ
ยายนี่บ่ได้ไปไสมื้อนี้ติดติดประชุมจ้าติด
ไม่เอาไม่เอาเลยแตกโป๊ะ
ไปซื้อแกงมาจากไหน
นี่ไงสั่งเขา
ใครอ่ะ
เดลิเวอรี่
อ๋อแกงใต้เออ
แกง ใช่ห้าสามหกสามอร่อยด้วยนะบอกเลย
อืมน่ากิน น่ากินนะมามาหลบทางยายก่อน
ใต้จริงๆเผ็ดเป็นเผ็ด
อ่าหลบทางยายจอนจ้ายายลงชื่อเลยจ้า ยายลงชื่อเลยจ้า
ง่วงยัง
อืมยังไม่ง่วงค่ะ
ง่วงยัง
ชวนพอนี่
มีคนเซ็นไปแล้วนะ
แม่เซ็นใช่ไหม
เซ็นแล้วยายบุญเซ็นแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เซ็นไปแล้ว
อืม
สี่หกหกทับห้าเก้าแม่ลง
ใช่
เออ
เซ็นแล้ว
แม่ลงชื่อให้แล้วแต่ไม่มีเบอร์เบอร์โทรศัพท์อะไรจ๊ะ
<laughs> ไปนั่ง
ศูนย์แปดเก้า
เออ
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสามเก้า
อืม
เก้าสามเก้า
ห้าแปดเจ็ดแปด
อย่าลูกไปใส่กับไปนั่บอกที่นั่งสิหายอย่าฟ้าวลูก กินอะไรอีก หนูชงเป็นไหมล่ะ ฮะ หนูชงเป็นไหม
สอนหนูได้ไหม
อยากอยากกินโอวัลติน อ่ะมันจะมีซองโอวัลตินแล้วก็ ยกขึ้นน่ะ น้ำร้อน โอ้ยไปส่งโอวัลตินให้หลานกันจ้ะพี่น้อง อยากกินโอวัลตินอีกแล้วเออวางวางวางซอกข้างล่างวางงั้นเลยเออ โอ้ยอยากกินโอวัลตินอีกแล้ว เอ้าที่เป็นนังสัน